สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำวิธีการตั้งค่า ความอึดของซอมบี้ ความแรง ในการตบของซอมบี้นะครับ อันนี้ผมจะไม่ test อะไรให้ดูนะครับ เพราะว่าเสียเวลาผู้เล่นนะครับ ดูเสร็จก็ไปปรับตั้งค่า test กันเองเลยนะครับ ผมเป็นนะ วิธีตั้งค่าก็คือกด ESC นะครับ ไปที่การตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์นะครับ อันดับแรก การตั้งค่าความอึดของซอมบี้ให้ฆ่าตายยากตายง่ายนะครับ ไปที่โลกนะครับ ไปที่ NPC เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มันจะมีข้อนี้ว่าตัวคูณพลังชีวิตของซอมบี้นะครับ ถ้าคุณปรับไว้1นะครับ มันจะตายง่าย ถ้าธนูก็ประมาณ 2-3 นัดตายนะครับ แต่ถ้าคุณปรับไปสัก 10นี่ น่าจะสักประมาณเกือบ20 นัดนะครับ นั่นก็คือ2 ต่อ 1นะครับในการฆ่า นะครับ นี่คือความอึดของซอมบี้นะครับ ปรับค่าตรงนี้ แล้วก็กดปรับใช้นะครับ ต่อไปเป็นการตั้งค่า ให้ซอมบี้ตบเบาหรือตบแรงนะครับ ให้คุณพิธีความเสียหายนะครับ มันจะมีหัวข้อที่ชื่อตัวคูณความเสียหายของซอมบี้นะครับ ถ้าคุณปรับไปที่ 10 นะครับ ตบ 2-3 ครั้ง เราเกิดเตียงนะครับ แต่ถ้าคุณปรับไปที่ 1 นี่ก็คือเล่นสบายเลยนะครับ ตบป้องหัวเล่นได้เลยนะครับ นี่ตบเบามากนะครับ เอานะครับ เอาใหม่นะครับ ทวนนะครับ ก็คือ ESC ตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์ ไปที่โลก NPC เลื่อนลงมาล่างสุด ตัวคูณพลังชีวิตของซอมบี้นี่คือความอึด ของซอมบี้ว่าจะฆ่ายากฆ่าง่าย 2 ไปที่ความเสียหาย ตัวคูณความเสียหายของซอมบี้นะครับ นี่คือการตั้งค่าว่าให้ซอมบี้ ตบหนักตบเบานะครับ หลังจากที่คุณตั้งค่าเสร็จนะครับ คุณจะต้องออกไปที่หน้า เมนูก่อนนะครับ เพื่อเป็นการรีเซ็ตเซิร์ฟเวอร์หนึ่งที การตั้งค่ามันจะเป็นการตั้งค่าใหม่นะครับ โอเคนะครับ สงสัยอะไรไงก็คอมเมนต์มาดูนะครับ จะได้หาคำตอบอะไรมาให้ดูอีกทีหนึ่ง ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ